ก็พบกับช่อง WutStory เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มีปัญหาเรื่องกางเกงนะฮะ โดนกาวร้อนนะฮะ ติดงานเมื่อวานนี้เมื่อวานซืน แล้วจังหวะไม่รู้ว่ากางเกงมันโดนกาวร้อนตอนไหนก็ไม่รู้ มันจะเป็นเนี่ย อันเนี้ยคือตอนแรกมันเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เหมือนจะน้อยลงน้อยลงแล้วอะแต่คือตอนแรกอะผมอะใช้แอลกอฮอล์ไปทาใช่ปะ ผมก็ลองหักมันดู หักมาผ้ามันขาดอีก เนี่ยมันมองเห็นไหมมันชัดๆก็ไม่รู้เนี่ย ผ้ามันขาดครึ่งไปเลย ตอนนี้ใช้น้ำยาล้างเล็บอยู่ พยายามทำอยู่แต่มันก็ เหมือนตัวกาวมันจะนิ่มลงนะมันจะนิ่มขึ้นนะครับ มันจะนิ่มขึ้นเลยแหละมันนิ่มขึ้นมันก็จางจางจางลงไปหน่อยแล้วแหละแต่คืออันเนี้ยตอนแรกผมใช้กรรไกรด้วยกรรไกรอ่ะขูดขูดขูดมันผ้ามันเลยเป็นขาวๆอย่างเงี้ย ไม่สมควรใช้กรรไกรครับใช้เล็บ ใครมีเล็บก็ใช้ค่อยๆเอาเล็บ ขูดๆไปเรื่อยๆครับมันก็จะดีขึ้นนะครับ เนี่ยลองทำกันดูนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันช่วยได้แค่ไหนแต่ตอนนี้ผ้าผมอะ ขาดไปแล้ว ขาดเพราะว่ามันขาดเพราะว่าผมไปหักตอนแรกมันแข็งไงมันเป็นกาวใช่ป่ะผมก็หักไปหักมาคิดว่ากาวมันคงจะหลุด ไปมามันก็กลายเป็นขาดตรงร่องกลางเห็นไหมฮะเนี่ย ขาดเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่ตอนสุดๆของผมแล้วนี่ผมก็เอาออกไปเยอะนะตอนแรกมันเข้มกว่านี้เป็นปื้นๆอ่ะ ลองดูต่อนะครับ แป๊บนึงนี่นะครับ ผมก็สุดๆของผมแล้วเนี่ย นี่ได้แค่นี้มันไม่ออกแล้วอะมันผมใช้เหล็กอันนี้เนี่ยใช้อะไรวะเรียกว่าอะไรวะเนี่ย อันเนี้ย ใช้ตัวนี้ครับ แป๊บนึงนะ ผมใช้ด้านไม่คมเนี่ยครับ ด้านที่ไม่คมนะ ด้านที่ไม่คมอ่ะผมก็ขูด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 อย่างเงี้ย ขูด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 ไปเรื่อยๆขูดตรงเนี้ยขูดขูดมันก็ได้แค่เนี้ยช่วยคือเอาน้ำยาล้างเล็บลงเลยนะแล้วก็ขูดขูดช่วยกัน มันก็ได้แค่นี้ครับมันไม่ออกแล้วอะ เนี่ย มันก็เดินอย่างเงี้ย <laughs> งั้นแนะนำว่าผมถ้าจะให้แนะนำนะ ก็เท่ากับว่าน้ำยาล้างเล็บช่วยได้นิดหน่อยครับช่วยได้ไม่เยอะ นะครับมันได้แค่นี้จริงๆมันไม่ออกแล้วแต่มันนิ่มมันนิ่มแหละมันนิ่มลงไปเลยแหละ แต่มันก็ ไม่รู้เป็นเพราะว่าผมเอาอะไรไปขูดมันหรือเปล่านะใช้เล็บก็คงไม่ไหวถ้าเป็นเยอะกว่านี้ครับคงไม่ไหวอะนี่เป็นนิดนึงผมก็เลยลองดูแล้ววันนี้ผมก็แนะนำว่า ทำครับ ทำจริงครับทำใจครับ <laughs> ทำใจครับผมมันแก้ไม่ได้ครับก็คือสรุปแล้วน้ำยาล้างเล็บไม่ได้ผลนะครับมันก็ได้แค่นิดเดียวได้แค่นิ่มแค่ให้มันนิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายครับ มันนิ่มขึ้นเฉยๆเนี่ย มันก็แค่นิ่มขึ้น แต่ยังไงมันก็เป็นรอยอะ ทำใจซื้อใหม่ดีกว่าครับ หรือไม่ก็ใส่เอาไปใส่ได้ปกตินะครับ <laughs> ใส่เที่ยวก็คงไม่ work ครับเพราะมัน ไม่ work แล้วอะมันเสี่ยงเนี่ยผมก็ทำใจอยู่เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นไปแล้วเนาะ เนี่ย มันออกไปจากเมื่อกี้นิดนึงแหละแต่มันก็ต้องใช้อะไรขูดใช้เล็บขูดบ้างใช้เหล็กขูดบ้างแต่ใช้กรรไกรใช้มีดไม่ได้นะครับขาดแน่นอนผ้ายังก็ขาด มันหายวะหายจริงแต่มันขาดแน่นอนครับผม สรุปว่าน้ำยาล้างเล็บ ก็ ช่วยได้ครับแต่มันก็ไม่ได้หมดอะลองหา ดูใน เน็ตนะครับผมเห็นมันมีน้ำยาล้างคราบกาวนะถ้าเป็นเยอะๆลองหาดูครับถ้าเป็นเยอะๆนะครับลองหาดูน้ำยาล้างคราบกาวอาจจะช่วยอาจจะออกครับอาจจะออกนะครับน้ำยาคราบกาวถ้าเป็นชิ้นเสื้อผ้าที่รักจริงๆหรือว่ากางเกงที่รักจริงๆก็ลองหาดูครับเอามาลองใช้ดูลองซื้อลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงแต่ของผมอะมันเป็นไม่เยอะมากผมก็เลยแบบ ปล่อยไปเถอะเหนื่อยแล้ว ขูดใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงก็ยังได้แค่นี้ นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ผมพอแค่นี้ครับวันนี้ขอบคุณครับ